เหมือนไปเมืองกาญนะ
นั่นไง Banana Boat
ฮะ
ไหนทำไมตาดีจังเลยอ่ะ
มาถามตรงนี้เขามีเขามี Banana Boat ไหมพี่น้องครับนี่มาดูสตอเต็มต้นเลยที่โคราชนี่เขาปลูกสตอแล้วก็ปลูกทุเรียนทุเรียนบางส่วนนี่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับลูกเต็มต้นเลยเห็นไหมนะเอามาแล้วครับพี่น้องกองทัพต้องเดินด้วยอ่าแค่คนเดียวเลยนะโอ้โหมาแล้วครับสวัสดีครับครัวลุงเด่น Family
สวัสดีค่ะ
ฮะ
โอ้วันนี้
เป็นไงวันนี้เมื่อคืนมานอนกันที่เขื่อนริมแชะจังหวัดโคราชนะโคราชบ้านเองวิวสวยมาก
อ่า วิวสวยที่พัก
เรามาชาร์จแบตเตอรี่กันเรามาชาร์จแบตในรถกันครับวันนี้แบตเมื่อกี้บอกมาดูว่าชาร์จเต็มละเจ้าของก็ใจดีเนาะชาร์จแบตเรียบร้อยนอนเอารถตู้จอดนอนข้างๆนี่ครับ
ของคุณเป็นยังไงบ้างหลับสบายไหมลูกเออ
เอาละ
ไม่อยากไปแล้วอยากอยู่ตรงนี้แล้ว
เเดี๋ยวคุณให้คุณอยู่ในห้องเราจะไปเล่นสปีดโบ๊ทกันวันนี้นะ
ใช่
นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไร
จังวางจังวาง
เป็นไร
อะไรคุณ
เพลงยางดังเลย
มา
เพลงอะไรเนี่ยมานอนรีสอร์ทตัวนี้โอเคครับห้องคืนละหกร้อยบาทนะครับเมื่อคืนนอนตรงนี้
บ้านเป็นหลังเลยนะ
บ้านเป็นหลังๆอย่างนี้ครับนี่โอ้เสียงเพลงดังนี่เพลงจากในเพลงนะครับเดี๋ยวตามมาดูหน่อย
ตำรวจแท้
ว่าจะแอบไปเล่นสปีดโบ๊ทสักหน่อยว่าจะแอบไปเล่นสปีดโบ๊ทสักหน่อยมีคนตามมาก่อน
เพลงชนเผ่าหรือเพลง
นี่
อยากให้เห็นบรรยากาศด้านนู้น
เออเมื่อคืนเราก็จอดรถชาร์จแบตเตอรี่กันเต็มนะครับวันนี้พร้อมลุยอยู่ได้อีกสามคืนโดยไม่ต้องชาร์จแบตนู่นพี่น้องมาดูนี่บรรยากาศของเขื่อนลำแชะครับที่จังหวัดโคราชครับ
มาหาดินตักแล้วแล้ว
นี่คนกำลังจะเอาเรือลงตื่นเช้าไม่ทันครับว่าจะไปดูนู่นเมื่อคืนนี้ก็นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เราจะไปเดินเที่ยว
แพด้วยถ้ามันถูกมันไม่แพงเกินนี้เราไปล่องแพกันไหมเนี่ยนี่ครับเป็นบรรยากาศของแพเขา
เออนั่นไงทริปเขาเขาเหมาแพเลยอ่ะเขานอนในแพเลย
อ่า อ่า ถ้าเรามากันเยอะๆนี่เหมาแพอย่างนี้เข้าท่านะเนี่ยเนาะ
เสียงเพลงมันแบบเพราะมากเลยอ่ะเป็นแบบแบบแบบ
อืม
เพลงอย่างวันนี้นี่
แล้วเพลงอะไรอ่ะเพลงบรรเลงให้นักท่องเที่ยวเขาแบบ
อืม อึ๊บ อึ๊บ
แดนไง
ปั๊บ
เพลงชนเผ่าวันนี้
เพลงชนเผ่าอะไรที่ไหนเอาไปหาเสื้อให้หน่อยยังไม่ได้ใส่เสื้อเลยเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวกันนะครับที่เขื่อนลำแชะว่าบรรยากาศเป็นยังไงไปหาอะไรกินเล็กๆน้อยๆไปเดินดูบรรยากาศแล้วก็จะเห็นเส้นทางการเดินทางนะครับวันนี้ก็จะมุ่งหน้าสู่จังหวัดสระแก้วนะครับพรุ่งนี้ก็หรือว่าคืนนี้อาจจะถึงจังหวัดจันทบุรีหรือตราดครับก็ปองคุณได้เล่นน้ำทะเลแน่นอนวันนี้ไหนมีเงินเท่าไหร่มีเงินเท่าไหร่
ศูนย์บาท
ศูนย์บาทอีกแล้วยายให้มาตั้งสองร้อยหมดแล้วเหรอ
ใช่
อ่า
หมดแล้ว
โอ้เปลี่ยนเสื้อตัวอื่นบ้างสิเธอก็จะเอาเสื้อ
เอ้ามันมีแต่สีนี้นะ
ฮะ
หมดแล้วไม่มีแล้ว
เราเลือกมาแต่สีนี้อะ
ไม่สีเหมือนกับเขาก็ดูเหมือนเราใส่เสื้อตัวเดียวทั้งทริปเลยเนี่ยไปซื้อเสื้อยูนิโคมาอย่างดีนะแต่ว่าก็ยัง
อ่าสีขาวไหมล่ะ
ก็ยังสีด้วยกันหมดเลยอ่ะ
แกะกล่องใหม่ให้เลย
อ่า อืม อ่ะขาวก็ยังดีกว่าไอ้เทานี่แหละเว้ยอันนี้เทามาสามวันแล้ว
ก็ลุงเด่นอ่ะคือแบบต้องซื้อแต่สีอย่างนี้ให้ไงสีน้ำเงินสี
เออคนคนใช้ชีวิตไง
เพราะว่าสีขาวน่ะนานๆจะให้ใส่ที พอกลับมามันก็
ไม่มีเป็นคนสะอาด
กลับมามันก็จะเป็นสีแบบนี้ไง
อืมนั่นแหละ
ก็เลยไม่ต้องใส่สีขาวเยอะ
วันนี้ใส่สีขาวเนาะ ไม่มีสีลงสีลายสีอะไรอย่างนี้เหรอ
ไม่มีลุงเด่นไม่ชอบใส่สีอะไร
กางเกงก็มีคนแอบเอาไป มีคนแอบเอากางเกงผู้ใหญ่ไปใส่ เมื่อคืนนี่หากางเกงนอนไม่มี
ไม่มีเงินแล้วขอเงินหน่อย
ฮะ
ใส่บาทหน่อย
โอ้ยมีเงินหลายร้อยอยู่เนี่ย
อ่าไม่มีใส่บาทหน่อย
ใส่บาตรอะไรเอาก็ ให้ให้พรมาสิเดี๋ยวจะใส่บาตรให้
ไม่
เอา เออ ก็เป็นบรรยากาศของเรานะครับวันนี้เราจะเดินทางกันไกลพอสมควรนะครับเดี๋ยวแต่ว่าเราก็จะเล่นที่นี่สักก่อนแต่ว่าถ้าที่นี่มันโอเคเราก็อาจจะอยู่ต่อนะ
นะ
อ่า
เพราะว่าตอนนี้คือ
คือแล้วก็อย่างที่นี่คือไอ เขาเรียกว่าอะไรอะ เน็ตอินเทอร์เน็ตที่นี่ของคุณยายแรงมากแรงกว่าบ้านผมอีก ก็เลยว่า
เลยนะ
หรือว่าเราอาจจะนอน
ทำงานให้มันเสร็จก่อนหรือไหมเพราะว่างานของเราอยู่ในนี้ก็เยอะมากเลย
อืม อ่าเราจะอาจจะอัพคลิปตัดคลิปกันแล้วก็เราก็จะ หลายๆอย่าง อืม ไม่คงไม่หายกันนะวางอย่างนั้นอ่ะ
ไม่รู้เธอสิ
นี่ไม่ดูไม้กระจัดกระจายแล้วครับพี่น้องไม้สลามอนิกตัวนี้ นี่
นี่
หายไปในตัวเดี๋ยวตอนขากลับจะเช็คให้ดูนะครับว่าหมดค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่เฉพาะค่าน้ำมันนะครับ ค่ากินค่าอะไรไม่ไม่ไม่คิด
อ่าค่ากินตอนนี้ก็ สองละ
ค่ากินยังไม่ยังไม่ยังไม่นับแต่ว่าค่าน้ำมันกับ วิ่งเราวิ่งเราดูจากออกจากบ้านมาเราก็กดเป็นศูนย์ศูนย์อ่ะไมล์มันอ่ะตอนนี้ก็พันสามพันสี่ร้อยกิโลแล้วครับตอนนี้นะ น้ำมันไปห้าพันกว่าแล้วเนาะ
น้ำมันไปไปไปสี่ห้าพันแล้วค่ะ
เพราะน้ำมันตอนนี้มันลิตรละสามสิบสองกว่าครับ น้ำมัน
น้ำมันขึ้นเยอะไงเรามาตอน พูดไง
อ่าถ้ายี่สิบห้าก็คงไม่เท่าไหร่ตอนนี้มันสามสิบสองครับ
ค่ะ
นะก็ไม่เป็นไรอ่ะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามาเที่ยว
ไป รถเราหลังคาสูงออกทางรีสอร์ทไม่ได้มันไปคล้องสายไฟเขา
อ่าเราออกทางนี้
เออเราก็ออกทางสวนเขาครับ นี่เมื่อคืนเรามาตอนกลางคืนเราไม่เห็นไงว่ามันเป็นแบบไหนก็คือ รถตู้ก็ลงไปจอดเห็นรถตู้จอดนู้นน่ะหลายคันอยู่น่ะข้างล่างนู้นน่ะ
ค่ะ นั่นไงแต่คิดว่าเขาน่าจะเหมาแพลุงเด่น
อ่า อ่า
เที่ยว
ไปที่ลองขับรถไปไปเล่นข้างล่างดูพี่น้องนะดูบรรยากาศเขื่อนลำแชะตอนเอ่อกลางวันครับคิดถึงพี่บุญเหมือนกันนะครับพี่บุญนี่แหล่งหาปลาพี่บุญเลยนะครับเนี่ยอ่าแซบในซอยนะครับตรงเนี้ยแกมาหาปลาตรงนี้ประจำเคยพาผมมาเที่ยวผมว่ามันสุดยอดดี ไปเดี๋ยวขับรถลงไปเล่นข้างล่างดูนะครับ แต่ว่าเสียงเพลงดังมากมันก็
แล้วก็คุยใส่แมสกัน
ครับ อ่า
แสบในซอยนี่มันเคย
แซบในซอย
เอ้ายังไงว่าบางคนไม่ได้มา
นี่ โอ
ตอนนั้นเรา
้
เออ
สวยอ่ะ
เหมือนเหมือนจะเล่นที่ไหนสักที่เลยเนี่ย
เหมือนไปเมืองกาญเลย
นั่นไง Banana Boat
ฮะ
ไหนทำไมตาดีจังเลยอ่ะ
ฮะ
พอพอ
ไปแปรงฟันก่อนใส่เลย
มันอยากเล่น <laughs> ไม่ ไม่เลยละ
เดี๋ยวคนขับสเก็ตจะไม่สิเป็นลม
ไหน
ไม่ขนาดนั้น
โอ้มีมีโอ้เนี่ยนะแพลำนี้มีแบบสไลเดอร์ด้วยใช่ไหมล่ะ
ลงมากระตูดแตกแล้ว
นี่เขากำลังจะเอาขึ้นรถกันขึ้นแพกันโอ้สวยนะครับนี่
อันนี้แพรเขาต้องให้เหมาเองไหม
เออ เพื่อนเพื่อนพี่ๆนักท่องเที่ยวเขาก็มานี่กัน
เขามากันแต่เช้าเลยเนาะ
เดี๋ยวเขาไปแต่เช้าเขาเรือแพออกแต่เช้าแล้วก็เขาก็พาพาไปล่องไปนู่นน่ะตอนเย็นนู่นเขากลับมาอีกทีหนึ่ง
อ๋อถึงว่าเขาถึงมาเช้า
ก็เอาแบบเอาแบบเต็มที่แล้วค่อยกลับมาไง
อ๋อคือทั้งวันเลยแพนึงอ่ะอ่าคุณจะมาเช้าแต่
ทั้งวันอ่า
ก็พาออกเช้าอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าพอคุณจะกินข้าวกับอะไรอ่ะ
เดี๋ยวได้น้ำอ่ะ
นี่แพลำนี้ขึ้นจะมาเนี่ยเขาคนของกำลังกลับเอง
นี่มีแพลำนี้มีสไลเดอร์ด้วยเห็นไหมนะ โอ้อยากอยากนะขึ้นเท่าไหร่เนาะ
ไปอ่ะ ลำใครเนี่ย
หรือว่าหัวก็ตำเลยกันกับผมนะ
วันเท่าไหร่เนาะ เขาก็มีไฟฟ้ามาถึงนี่ลงนี้แล้วมาจอดนี่เมื่อคืนอุ้ยรถตู้จะติดลมเปล่าวะเนี่ยมาจอดอะไรตรงนี้มาเนี่ย อ้าวมาแล้วครับพี่น้องนี่ก็ทางลงนะจะไปขึ้นแพจะเหมาเรือเป็นลำเล็กๆก็ได้นะครับไปเที่ยวไหนนู่นก็ได้หมดนะครับนี่สวยเลยเห็นไหมนี่
อ๋อนี่คือรายการแพรเหรอ
อ่า
ติดต่อได้เลยใช่ไหม
อ่าติดต่อตามนี้เลยใครอยากขี่แพอะไรก็คุยกันนี้เลย ไปหาข้าวให้ปองคุณกินกันปะ
อ่าเข้าไปสั่งกับข้าวกัน
เอาไปสั่งเลยคุณกินอะไรไปถามดูดิข้าวผัด
ไปดูรายการ
กะเพราใครเอามือถือมาวางทิ้งนี่เครื่องนึงนะ สั่งกับข้าวเด็กให้เด็กได้ไหมครับ สั่งกับข้าวให้เด็ก อาหารตามสั่งเนาะ กินอะไรครับปองคุณ
จ้าเอานั่งก่อนเดี๋ยวครับเมนูมาให้
บรรยากาศคล้ายๆกับมาเที่ยวทะเลเหมือนกันนะบรรยากาศเขาทำซุ้มอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนมาเที่ยวทะเลนะ
เหมือนไอ้บังบังกะโลไหม
อ่า เหมือนมาเที่ยวบังกะโลอะไรอย่างเงี้ยนะ
ที่เราไปไอ้อะไรนะ
ขี่ไหมสปีดโบ๊ทวันนี้ ฮ่ากันที ทำเหมือนท่าหมาดีใจอ่ะ
หงอยเพราะว่าพ่อขับรถออกจากตรงนั้นมา
เดี๋ยวก็พาไปนู่นต่อมันนี่มากินข้าวก่อนร้านอาหารอยู่ตรงนี้ คือแต่ว่าร้าน
เฮ้ยหมดแดงกัด
ฮะ
เอายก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 ขาขึ้นเอานี่นี่นี่ ข้อ
ยกดีดตีเนี่ยดีดดีดดีดเอ้ย
ข้อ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 
หมดแดงเต็มเลย
เอา
มันตีนสุดละ
เอาแดงไฟอีก
มดแดงไฟ อ่ะเดี๋ยวขอเมนู
ให้แม่เอาที่
เอาแต่ให้เอากับข้าวให้เด็กเอาอะไรไม่รู้ลองให้ปองคุณดูจะกินอะไร เจ็บไหมนะเอายาหม่องในรถทาไป กินอะไร
เอาพวกงูกับมันมา
น่าเป็นฝูงเลย
ข้างหลัง
ต้องเอายานั่นมัน
ยามาฉีดตายแป๊บเดียว
ต้องเอาที่มันที่มันลากไปกินได้นะครับอะไรนะเจียไตหรืออะไรนะ
มันไม่ลากดิ มันไม่ลากอ่ะ
มันต้องเอาใส่เนื้อใส่อะไรครับใส่ไก่ใส่อะไรเงี้ยแล้วฝังแล้วเดี๋ยวมันก็คาบไปให้นางพญากิน ถุงละสามสิบห้าบาทเลย
กินอะไรดีลูก มันเป็นยำนี่ต้องดูเมนูข้าว
ไปไหนจ้ะเดี๋ยวไปเที่ยววันนี้ไง
ก็จะมาเที่ยวนี่แหละครับ
ข้าวผัดผัดกะเพรา
ไปเพเนี่ย
ไข่เจียว
แพมันมีราคาตั้งแต่เท่าไหร่ครับนี่
ไข่เจียวหมูสับไหม
เพสี่พันห้า
สี่พันห้ามันมาสามคนเองอ่ะ
มาสามคนมาสามคนก็ไปเรือก็ได้จ้ะถ้าจะไปแล้วเข้าทางบนนู้นนะ
อ๋อ
เรือนี่เท่าไหร่คะ
ไปน้ำตกวังเสาเรือพันสอง
อ่า อ่ะพวกคุณสั่งกับข้าวก่อน อันนี้เขาจะไปขี่สปีดโบ๊ทมีไหมครับเอ้ยไม่ banana boat
นี่
เท่าไหร่คะ
นู่นเขาเอาลงเขาเป็นชั่วโมงเท่าไหร่วะ
สองเที่ยวสามร้อยอ่าดีอยู่นะ
ร้อย
ไปติดต่อตรงไหนครับ
วันนาบท
นุ่ม อ่าโอเคโอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แม่เขาเอามาลงตรงนี้เมื่อกี้นี่
สองเที่ยวสามร้อย
กะเพราไก่เอาอะไรจะเอาอะไร
โอ้ตรงนั้นมีแคมปิ้งอยู่ฝั่งนู้นด้วยเหรอครับเนี่ย
ไหน
เห็นเห็นมีเรืออยู่นู้นอ่ะ
นู่นน่ะ
ครับนั่นอะไรนะครับ
อันนั้นก็แพ้ตกเบ็ดเขา
อ๋อแพตกปลา
จ้ะ
อ๋อ
ป่าทางนี้ไปกัน
นี่
ผัดไข่เจียวหมูสับค่ะ
เดี๋ยวหมูสับ
ครับ
ราดข้าวไหม
ค่ะ
ครับเอาให้เด็กที่เดียวใส่ใส่กล่องใส่จานก็ได้ใส่กล่องก็ได้ครับ
ใส่ใส่จานเลย
ใส่กล่องเลย ไอ เมื่อเช้าเราไปบ้านเราไปไหนจังหวัดเลยใช่ไหมก็สำเนียงคนด่านซ้ายอีกอย่างนะพอมาถึงโคราชก็เป็นสำเนียงบ้านเองก็เป็นอีกสำเนียงแล้วนะอ่ามาแป๊บเดียว <laughs> พอไปอีสานก็อีกสำเนียงหนึ่ง
เดี๋ยว สองเที่ยวสามร้อยก็โอเคนะขี่แค่สองเที่ยวนะ
อ่า
โอเค
พอกระหาย
สี่เที่ยว
สี่เที่ยวอะไรเล่า
อืม
มันจะไม่ได้ไปทะเลดิ
งอน มามันไม่ไม่น้องพี่
เอาเดี๋ยวให้ประคนไปกินข้าวก่อนครับเดี๋ยวพาไปดูกินข้าวเสร็จเราจะไปดูสปีดโบ๊ทกันนะไอ้ banana boat banana boat วันนี้จะขี่เรือกล้วย
บา
กินข้าวอิ่มแล้วพร้อมหรือยัง Are you ready เอา
เหมือนทะเลจัดเลย
เหมือนทะเล เหมือนทะเลหรือไม่เหมือนทะเล
เหมือน
เหมือนทะเลโอ้
จะเหมือนกว่านี้ถ้าคลื่นใหญ่
อืมตอนตอนเช้าหรือตอนเย็นขึ้นก็จะแรงกว่านี้ดิของคุณเหมือนทะเล
เสื้อตัวไหนกันแดดเนี่ย
ฮะ เอาเปลี่ยนเปลี่ยนชุดเปลี่ยนนี่ได้แล้ว
ทาครีมนี่รู้สึกว่า
เอากางเกงให้ตัว เอากางเกงให้หน่อยกางเกงขาสั้นอยู่ข้างในใต้สุดอะ มีก็กางเกงขาสั้น เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเสื้อด้วยเสื้อขาวเนี่ยลงน้ำไม่ไหวเนาะ
ในนั้น ในนั้นเข้า
อะไรแล้ว
โอ้อะไรเนี่ยมีงูสิงด้วยเหรอ นี่เหรอชุดว่ายน้ำเธอ อ่ะ กินข้าวกินปลากันเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็ จะพาเพื่อนๆไปขี่จะไปขี่ banana boat สักหน่อยตากแดดกันทีนี้
ไม่มีใคร
ใจจริงก็ไม่อยากเล่นเท่าไหร่หรอก
ไม่มีใครถ่ายให้
ฮะ ถามตรงนี้เขามีเขามี banana boat ไหม เอาเอาข้าวให้หมา
แม่น่าจะถามเรามั้ง เขาบอกอยู่นู่น
อ๋ออยู่ทางนู้นนะ โอเคโอเค เอาข้าวให้หมาก่อน
มั้ง รอแม่ไฟบอก
อืม
ไปเส้นนู้น
ไปเส้นนู้นไปไม่ได้ไปเมื่อคืนที่มันเป็นหลุมมันไม่ใช่เหรอ
เขาบอกว่ามันอยู่ด้านนู้น เฮ้ยเฮ้ยทะเลาะกันทำไมอ่ะ
อ่าไป
ว้าว
รถมาอะไรเนี่ย
อะไรนะ
เห็นรถรถตู้ที่จอดตรงนั้นไหม เขาบอกแพอยู่นั่นน่ะ
โอเคโอเค สรุปเป็นยังไง
ไปหันละไปเขาไปเบิ้งมาหันที่
ไม่เจอเหรอเมื่อกี้
มันเจอเจ็ตสจอดอยู่
ฮะ
เป็นเป็นมันเจอเจ็ตสกีอยู่เจ็ตสจอด
ไหน
เจ็ตสกีจอด
นี่ขับรถมาตั้งไกลนั่นแหละมาอีกมาอยู่อีกฟากกันแล้วครับเนี่ยก็ยังคนกำลังมาคนกำลังมา นู่น แต่ว่าไอ้ตัวเจ็ตสกีโอ้ยลมแรงลมสบายสบายครับลมเย็นดีมากเลย แต่ว่า Banana Boat ไม่เห็นมีไม่รู้จะไปติดต่อตรงไหนจะไปจ่ายที่ต่อเส้นสีเขียวนู่นเหรอ อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวขับรถอ้อมไปนะความพยายามของเรายังไม่หยุดครับเราจะเติมเติมหาไปตามหา Banana Boat กันต่อ ถ้าไม่มี Banana Boat เดี๋ยวเราก็จะซื้อ banana ธรรมดาครับขายตามร้านค้าเนี่ยกินเอานี่นี่นี่ไง banana เอาไหม นั่นนั่นแหละมีเหลืองๆเนี่ยเอาไหม ฮะ ถ้าไม่มี Banana Boat เราก็จะกิน banana กันนะครับมันมี banana กล้วยหอมก็มี หรือว่าเป็น banana <coughs> กล้วยน้ำว้า ตามมาดูนะมีหรือเปล่าวันนี้ถ้าไม่มีก็ ไปเจอกันที่นู่นแหละครับทะเลนู่นแหละ ยิงยาวนะครับ ไปไปถามเลยบางคน มี Banana Boat ที่ผมขี่ไหมครับ ตรงไหนอะที่เราเห็นเมื่อกี้ ฮะตรงไหนอะ
ไม่ใช่แล้ว
ใช่ตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่แล้ว
อยู่ข้างหลังเราเหรอ
เฮ้ย แบบน้ำ
ตรงไหน มาผิดทางหรือเปล่า
ไม่ใช่แล้ว
อ่ะอ้อมมาอีกด้านแล้วมาถามดูสิ
เหม็นอะไรไม่รู้
หืมเน้นอะไร โอ้โอ้โวโยโย
เหมือนมีแต่เด็กวัยรุ่น
เดี๋ยวให้ ไปถามดูไปไปถามดูกับไปเร็วไปถามดูดิ อยากขี่ก็ไปถามดูสิ มีหรือเปล่า
มีเจ็ตสกีแต่ไม่มี banana boat อันนี้ก็อีกอย่าง
ถามดูครับว่ามี Banana Boat ไหม มี มีไหมเนาะมีไหมเนาะ ลมแรงแรงครับวันนี้บรรยากาศดี ฝั่งนู้นก็มีนะฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวซูมดูก่อนนะ
มันมีตอนเช้าเห็นมันมีอันที่สูบลมแล้วแต่อยู่ดีมันก็หายแต่มันมีอยู่อันนึงที่อยู่ตรงนู้นมันยังไม่ได้สูบลม
มีไหมนะถามดูดิ
ไม่
Banana Boat มันจะมีเป็นบริการของแพ เราต้องเราต้องนั่งแพเขาถึงจะมี banana boat ให้ขี่ banana boat จะอยู่นู่นที่มีน้ำตก
อ๋อ อืม
ที่เขาขับมาเล่นเมื่อวานคือมันเป็นอ่า
แพ็กเกจ
แพ็กเกจของ
แพ็กเกจของเรืออ๋อของแพ
แพ
ไปงั้นเราก็ไปกินบานาน่า
ไม่
ปากซอยเนี่ยอร่อยนะ
เรารีบไปทะเลเลยดีกว่า
งั้นก็ไปทะเลเลยดีกว่าเนาะ
เจ็บตา มันแสบตามันตัด
มันไม่มีอ่ะลูก
ไปเดี๋ยวไปกิน Banana Boat เนี่ยมันมีอยู่ banana อยู่ปากซอยเนี่ยซื้อเลย
บานาน่าโบดัดอยู่ทะเลลูกขี่ไม่ได้
ซื้อ นี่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  boat อยู่เนี่ยแล้วก็ banana อยู่ที่เขาขายเนี่ยก็เอามาอยู่ด้วยกันเป็น Banana Boat
มันเป็นบริการของแพของเขาก็มีแต่ว่าต้องเช่าแพสามพันเอ้ยสามพันสามพันกว่ากับสี่พันกว่ามีแพแพเล็กแพใหญ่
ถูกต้อง ประมาณสามคนมันไม่คุ้มแพเนาะ ไป
โอเคสำหรับ
ไปซื้อนี่ดีกว่าไปซื้อนี่ดีกว่าไปซื้อ banana ดีกว่า
เนื่องจากบางคนจะเล่นน้ำกับเพื่อนนะเล่นไหมเนี่ย
รู้ไม่รู้จักจะคน
ครับออกจากเขื่อนลำแชะมานะครับแล้วก็ออกจากเขื่อนลำแชะมาแล้วก็จะเลี้ยวขวา ดูจาก จี พี เอส บอกว่าไปทางนี้เจ็ดสิบแปดกิโลมันก็จะไปถึงจังหวัดจันทบุรีนะครับแต่ถนนมันเป็นอย่างนี้เหรอ มันเข้าเขตอุทยานมั้งเดี๋ยวลองถามเจ้าหน้าที่ดูไปได้หรือเปล่าเนี่ย นี่ แต่ว่าอย่างนี้คงไม่ถึงง่ายอ่ะเนาะ ดูทางเข้ามา จี พี เอส ก็แนะนำให้ไปทางนี้นะครับ เจ็ดสิบแปดกิโล โอ้ยมีคนอยู่ข้างในด้วยเหรอ เดี๋ยวตามเลยเออมันเป็นอุทยานมีหลายชั้นเลยนะ พี่พอดีผมดูจาก จี พี เอส เขาบอกว่าไปจังหวัดตราดเอ้ยจันทบุรีอ่ะไปทางนี้ได้เหรอ
ไม่ไม่ไม่ได้ครับทางมันขาด
ทางมันขาด
ครับ
อ๋อผมผมพอดีผมกด จี พี เอส นะ จี พี เอส บอกให้มาทางนี้
ครับมาทางนี้ทุกทุกคันนะครับสงกรสงกรานต์ปีใหม่
อ๋อ
ครับทางนี้
งั้นผมต้องย้อนกลับไปทางนู้นเนาะ
ครับผม
ออกไปทางปราจีนใหม่เลยออกไปทาง
จีนก็ได้ครับไปประคำนี่ก็ได้ครับ
อ๋อแต่ต้องออกไปถนนหลักก่อนเนาะ
ครับ
ก่อนจะเลี้ยวมาตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อครับครับเดี๋ยว
ถ้าถ้าจะไปทางประคำไปโนนดินแดงไปเลี้ยวขวาตรงนั้นนะครับเดี๋ยวบ้านว่าน้ำแยกออกตรงสาง ถ้าทางนี้จะใกล้กว่า เพราะออกตาแก้วออกไปนู่นเลยครับออกไปปราจีนเลย
ครับครับครับ
ครับ สุดแล้วแต่จะเรียกเอามีสองเส้น
อ่าอ่า
ปราจีนกับตาพระยา
ไปทางไหนใกล้กว่านะครับ
แต่ว่าผมว่าวิ่งตาพระยาใกล้กว่า
อ่าเดี๋ยวผมจะ search ไปตามพยานเนาะ
ครับเนี่ยหัวมือตรงไอ้เลยที่ว่าลงมอไปทางโค้งอะครับ
จ้ะ อ๋อโอเคแต่ถนนดีอยู่นะครับ
ครับ มีมีครับ
ขอบคุณครับพี่ <laughs> จ้ะขอบคุณนะครับอ๋อ
ยกสางไปมือหละครับ
ดูว่า จี พี เอส มาทำไมมันเข้าป่ามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่ใช่เนาะอ๋อเป็นอุทยานนะครับนี่ ครับพี่น้อง อุทยานทับลานโอ้ ที่จริงเรามานอนอุทยานก็ได้นะเนี่ยกลับรถเลย ขอบคุณนะครับ ครับ นี่เป็นเขตอุทยานทับลานพี่น้อง ครับผมไป จี พี เอส นี่ไว้ใจไม่ได้เนาะ เจอถนนเส้นเล็กตัดให้เรามาอย่างนี้เลยนะ นะครับก็ จะได้ขี่หรือเปล่าเนาะ Banana Boat นี่ของคุณนี่ ไป
ฮะ
ไปเดี๋ยวรัดเข็มขัดหน่อยแล้วก็ไปละ
กำลังตอบเมน
ครับบอกปรับเบาะให้ดีๆแล้วก็รัดเข็มขัดเลยจะเดินทางไกลละ
เข็มขัดไม่
ปรับเบาะให้ดีขยับเบาะเข้าไปข้างในหน่อย ไปพี่น้องเดินทางกันเขาบอกให้ไปเสิงสางครับมันจะได้ใกล้หน่อยอะไรนะใช่ไหมเสิงสางไหมเมื่อกี้ หรือว่าประคำหรือว่าตับเต่าอะไรนะงงแล้วนะ ไปกับ จี พี เอส นี่แหละพี่น้องอ่ะไปเลยครับ มานะครับออกมาสู่ถนนสายนี้แหละครับถนนเส้นนี้ดูจากตำแหน่ง จี พี เอส นะครับก็คือจะติดชายแดนกัมพูชานะครับไปจนถึงนู่นเลยจังหวัดจันทบุรีเลยครับนะเป็นจังหวัดเป็นตะเข็บชายแดนแบบ เหมือนคล้ายๆกับเส้นเวียงแก่นเชียงรายเชียงของนะครับอีกฝั่งอีกฝั่งอีกฝั่งหนึ่งติดสปป.ลาวนะแต่ที่อีกฝั่งหนึ่งทั้งนี้นะครับติดของประเทศกัมพูชาครับเป็นครั้งแรกที่ผมมาวิ่งเส้นนี้นะอ่าลองดูครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ จี พี เอส บอกประมาณสี่ชั่วโมงครับสี่ชั่วโมงกว่านะครับอ่าจะถึงจังหวัดจันทบุรีนะครับถ้าเราจะไปจังหวัดตราดก็ห้าชั่วโมงนะครับนะลองลองวิ่งดูเส้นนี้ดูครับนะน้ำมันมีครึ่งถังน่าจะพอมั้งเนาะนะครับอ่า หวังว่าคงจะเจอหมู่บ้านอยู่นะนะครับนะก็เป็นตะเข็บชายแดนไปเรื่อยๆครับพี่น้องเส้นนี้น่าค้นหาครับมาครั้งแรกเดี๋ยวลองลองวิ่งดูครับพี่น้องไป ตามลุงเด่นไปเที่ยวกันต่อเลยครับพี่น้องเมื่อกี้ลืมบอกครับต้องใช้เวลา สี่ชั่วโมงกว่านะครับถนนเส้นนี้ เราก็ใจแอบใจหวั่นๆเหมือนกันนะครับเพราะว่า อ่ามันติดชายแดนนะแล้วก็ไม่ค่อยจะมีรถเท่าไหร่แล้วมันต้องวิ่งอีก อ่า กิโลนะสามร้อยโลมั้งครับสี่ชั่วโมงครับประมาณสามร้อยโลผมต้องไปเส้นเนี้ยสามร้อยกิโลก็อาจจะมีความรู้สึกหวั่นๆใจหน่อยแต่ก็จะลอง ไปดูนะครับเป็นครั้งแรกชีวิตในชีวิตครับที่จะมาวิ่งในเส้นนี้ <laughs> อ่าจะเป็นยังไงครับสามร้อยกว่ากิโลในถนนแบบนี้นะอ่าจะถึงจะถึงจันทบุรีแบบเย็นๆหน่อยนะครับจะถึงอ่าก็ประมาณ จี พี เอส บอกประมาณห้าโมงเย็นครับพี่น้อง นี่แหละก็จะวิ่งตามถนนนี้ไปนะครับเดี๋ยวลองตามกันไปดูพี่น้องจะไหวไหมเนี่ยสามร้อยกว่ากิโลครับพี่น้องครับนี่มาดูสตอเต็มต้นเลยที่โคราชนี่เขาปลูกสตอแล้วก็ปลูกทุเรียนทุเรียนบางส่วนนี่ นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับ ลูกเต็มต้นเลยเห็นไหมนะ เห็นทุเรียนไหมครับเดี๋ยวนะ นั่นนะเดี๋ยวมาดูมาดูต้นนู้นนู้นนู้นนะครับ เห็นไหมครับนี่ ทุเรียนอย่างดกเลยครับต้นกำลังสวยๆเลยอยากให้สวนนาเล่เป็นอย่างนี้เลยเนาะ นี่ดู เป็นผสมผสานมีกล้วยมีสตอครับทุเรียนดกด้วย ดินแดงๆอย่างนี้ถูกทุเรียนโอ้ดกมากทุเรียนครับ โอ้สวนทุเรียนใครมาดูครับแล้วดูนี่ ดูสตอ ดกเต็มอยู่เนี่ยดูต่ำๆนี่เองครับเนี่ยสตอ อ่ะ นี่ครับนี่ไม่ใช่จันทบุรีนะครับนี่เป็นจังหวัดอ่า ตอนนี้เป็นป่าทุเรียนหมดแล้วครับตอนนี้ จากสวนยางกลายเป็นทุเรียนหมดแล้วครับตอนนี้จากอ่า เขาเรียกอะไรนะ ทุเรียน ไม่รู้จะพูดอะไรลืมลืม ลืมคำพูดโอ้นี่ ร้านดุย ขายพันธุ์ทุเรียนครับโอ้ก็ นู่นอ่ะเป็นมีเป็นร้อยไร่เลยครับตรงเนี้ยเป็นสวนทุเรียนหมดเลยนะครับก็ดีนะ นะครับก็ยังไม่เคยมาครับ จี พี เอส บอกจะถึงประมาณห้าโมงเย็นอ่ะตอนนี้กำลัง สิบสองนาฬิกาสามสิบหกนาที จี พี เอส บอกให้มาเส้นนี้พี่น้องก็ลองตามไปดูครับว่าจะเป็นยังไง อันนี้ก็มีสวนยางพาราอยู่ข้างๆครับ เราส่วนมากจะตอนนี้เป็นสวนทุเรียนหมดนะครับนี่พี่น้องดู อ่า มาแล้วครับพี่น้องถึงอำเภอเสิงสางครับเดี๋ยวแวะเติมน้ำมันก่อนเนาะ เพราะว่าน้ำมันเหลือครึ่งถังแล้วก็เหลืออีกประมาณสามร้อยโลครับเราก็ต้องเติมก่อนดีกว่า มีครึ่งถังแต่เติมเติมให้มันเต็มไว้ก่อน เติมไปเต็มถังเลยครับสามร้อยกว่ากิโลเนาะจะได้ไม่ต้องกังวลใจเรื่องของน้ำมันครับพี่น้อง เติมไปเลยเต็มเต็มถังไปเลยหนักหน่อยช่างมันดีกว่าหมดแล้วไม่มีที่เติมครับ มาแล้วครับพี่น้องกองทัพต้องเดินด้วย
ท้อง
อ่ากินข้าวคนเดียวเลยนะโอ้โห อ่ะกินเลย
หิว
หิว กินข้าวมาแล้วนะ กินเช้ากินอะไรมากล่องกันแล้ว
ไข่
ข้าวไข่เจียวกล่องมันเริ่มหมดแล้วอ่ะไม่อิ่มเหรอ หรือว่ากินไม่หมด
อยากกิน
อยากกินปลาทูอ่ะกินข้าวเลยครับ นี่ปลาทูปองคุณพี่น้องดู ปลาทูตัวบักใหญ่ นี่ ตัวใหญ่ก็เหมือนเหมือนกับเหมือนปลาทูที่ขายเป็นการ์ตูนนั่นเลยอ่ะ <laughs> เหมือนกับปลาทู
ตุ๊กตาเหรอ
ตุ๊กตานั่นเลย กินข้าวในรถกินกันแบบสบายๆนี่นะครับผู้จัดการส่วนตัวก็ไม่ยอมมาเปลี่ยนสักทีหนึ่ง นู่นโอ้โหมาเที่ยวหรือมาพักผ่อนขนาดนั้นเลยเหรอ ปิดมุ้งปิดม่านห่มผ้าห่มนอนหลับสบายเลยพี่น้อง มาปิดคลิปให้หน่อยสิเธอทำอะไรของเธออยู่เนี่ย
ต้องไหนอ่ะ
เออ
สบายมากอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เหลืออีกสามร้อยกว่ากิโลนั่นเดี๋ยวถึงทะเลมืดพอดี
เดี๋ยวหนูจะพักผ่อนรอ จะได้มีแรง
มาเปลี่ยนขับรถสักร้อยกิโลดิ
โอ้ย
มาเปลี่ยนขับรถสักร้อยกว่ากิโลสักร้อยโล
โอ้ยง่วงจังเลย มันง่วงอยู่ ไม่ไหว
ไปถึงก็ไม่ได้อะไรเลย
ฮะ ไปถึงไปถึงเราไปตกปลาดีกว่าเราไม่เราไม่ทำอะไรเย็นนี้เราไปตกปลากันไหมฟอคุณ
อยากเล่น Banana Boat
เอาเอามือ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 อ่ะมือกินปลาทูแล้วมือเนี่ยมือชอบอย่างนั้นแหละอัน อัน
อยากยืดเหรียญ
บอกคุณมีอันนี่ด้วยนะเนี่ย เอาให้มัน เอาเบิร์
อ่ะให้มีเนี่ยอันหนึ่งของคุณ แฮมเบอร์ แฮมเบอร์ ไหนดูไหนอันนี้แฮมเบอร์ก็ใหญ่ อ่ะกินให้หมด กินแล้วก็เป็นเด็กอ้วน อ่า อ่ะเคี้ยวสิ และอีกประมาณสามร้อยโลอยู่นะครับพี่น้องเราจะถึงนู่นแหละจังหวัดจันทบุรีครับนะจะไปกินทุเรียนหรือว่าจะไปเที่ยวจังหวัดตราดผมยังไม่เคยไปจังหวัดตราดผมอาจจะ ไปตราดด้วยนะครับไปตกปลาตกหมึกอะไรเงี้ยไปดูไปดูพันธุ์
วันพรุ่งนี้เราจะไปไหน
พรุ่งนี้เราก็เที่ยวทะเลกันทยอยเที่ยวทะเลสามวันเลย อยู่จังหวัดจังหวัดละวันตราดวันหนึ่งจันทบุรีด้วยแล้วก็ระยองด้วย นะ สุดยอดไหมเอาจนแบบดำปีเลยนะของคุณ อะไร
ไม่ตามกันเหรอ ไม่ยังไง
ไม่ไม่มันนี่มันจะไปออกจันทบุรีอ่ะ จะออกป่าไปติดชายแดนกัมพูชานะเส้นเนี้ย
โอ้
ดูดูจากแผนที่ติดติดกัมพูชาไปหมดเลย นะครับ
ไม่รู้เรื่องเลย
อ่ะ
ฝนตกเหรอ
โอ้โหไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างเลยพี่น้องคนขับมาก็ง่วงมากแล้วป้าจะปิดคลิปแล้วครับพี่น้องก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับครัวลุงเด่น Family กับช่อง อ่าครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นนะครับรถตู้นอนออนทัวร์กับครัวลุงเด่นภารกิจของเราก็ยังไปอีกยาวไกลนะครับพี่น้องลองติดตามดูนะว่าเราจะไปกินไปเที่ยวไปเดินทางไปไหนกันต่อรอติดตามนะครับอ่ะ
ที่ขายกุ้งสดนี่ลับจังเลย
อืม อยากกินกุ้งอีกเหรอ
ไม่เห็นป้ายชี้เข้าไปนี่ทางลับเลย
เออ โอ้ยคุณกินหม่ำไหมคุณ
เอาไอ้กระดาษอยู่ตรงนี้นะปองคุณ
ไม่รู้
มีหม่ำมีเนื้อแห้งย่างด้วยมีแหนมด้วยเนี่ยน่ากินนะคุณเนี่ยฮะ
กระดาษเนื้อ
มีหนำมีหม่ำเนื้อด้วยหม่ำเนื้ออย่างนี้น่าจะอร่อยเนาะน่าจะอร่อยกว่าหม่ำไอ้ โอ้นเป็นแต่แซ่บอยู่ด้วยล่ะ
มีกินมามีกระด้างที่เขาเยี่ยมค่ะ
กินไม่ได้หรอกซื้อไม่อยากซื้อละเงินก็ ร่อยหรอละ ไปงั้นก็เดินทางกันแล้วนะครับพี่น้องเดี๋ยวรอติดตาม อี พี ต่อไปแล้วกันนะครับว่าอ่า Family ตลอนทัวร์ของเราเนี่ยจะไป ทัวร์อยู่แถวไหนนะครับรอติดตาม อี พี หน้านะปองคุณกินข้าวปลาทูไปตัวหนึ่งด้วยกัน ไปนะครับปองคุณบ๊ายบายกล้องให้หน่อย
บ๊ายบาย
บายอ่ะปองคุณกินข้าวต่อนะครับ ทีมงานเราก็จะเดินทางกันนะครับมุ่งหน้าสู่อำเภอละหานทรายสี่สิบแปดกิโลครับอำเภอประคำสามสิบเอ็ดกิโลพี่น้อง ไปยาวๆจวดๆไปกันครับพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ